ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยน อ่า มา มาใส่เพิ่มครับ อะไหล่กันโคลนนะครับ กันโคลน อ่า สั่งตรงรุ่นนะครับ เอามาให้ศูนย์เขาใส่ สั่งมาจากข้างนอกครับ อ่า อันนี้ภาพที่ยังไม่ใส่นะครับ อ่า ยังเป็นแบบโล่งๆนะครับ เป็นสีรถ อ่า ตอนนี้พี่พนักงานเขาก็กำลังประกอบให้นะครับ อ่า ซื้อมาในราคาประมาณ พันสี่ร้อย นะครับ ตัวนี้ ครับผม อันนี้ อ่า ติดตั้งเร็วมากครับ ค่าติดตั้งก็คิดตามเวลาครับ แล้วแต่ที่ บางที่ก็คิดตามชิ้นงาน อ่า อันนี้คือยังไม่ได้ใส่นะครับ เดิมๆ อ่า ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ จะยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ใส่ ครับผม อ่า เขาก็ตรวจเช็คงานให้นะครับ อันนี้ผมเข้าไปถ่ายได้นะครับ ขออนุญาตเขาแล้ว ครับผม ก็ไม่นานครับ แป๊บเดียว ไม่ถึงชั่วโมงครับ ชั่วโมงหนึ่งได้ อ่า อันนี้ก็เก็บงานนะครับ เก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ใส่ไป อ่า มาดูที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นทึบเลยนะครับ ไม่เห็นตัวสีรถ เก็บเสียงด้วยนะครับ จะไม่ได้ยินเสียงยางด้วย อาจจะได้ยินเสียงเบาลงนิดนึง สำหรับผมนะ อ่า เก็บรายละเอียดได้ดี แข็งแรงครับ มีกิฟต์มาให้ด้วย กิฟต์ล็อกตรงรุ่นครับ อ่า สั่งตรงรุ่น ไม่มีการตัด ไม่มีการแต่งอะไรทั้งนั้นครับ ใส่พร้อมใส่ตรงรุ่นเลย ใส่ง่ายครับ ทำเองก็ได้ครับ ถ้าใครสะดวก ครับผม ก็เวลาทำความสะอาดมันจะง่ายครับ สำหรับผมนะ เวลาล้างทำความสะอาด แต่ข้อดีข้อเสียมันก็คอยดูกันต่อไปครับ คอยดูยาวๆว่ามันจะเก็บสนิมอะไรหรือเปล่าที่ไม่ได้โดน น้ำโดนอะไรเข้าไป อาจจะมีข้อดีข้อเสียด้วยนะครับ ลองใช้ไปก่อนครับผม